สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มหัวจะปวดนะฮะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การสร้าง Nyquist diagram จากโปรแกรม MATLAB นะฮะ เดี๋ยวเราจะขอแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่พี่ชายสุดหล่อคนนี้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายธนภัทร ทรัพย์สวัสดิ์นะครับรหัสนิสิตนะครับ63นะครับ258ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนาธิป เหลี่ยมรัตน์ค่ะ รหัสนิสิต033ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายภุชงค์ จันทศิริครับ รหัสนิสิต048 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวรรณทาพันเพชรค่ะ รหัสนิสิต232ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิธิพร มีทลานะคะ รหัสนิสิต040ค่ะ
โอเคครับ หลังจากที่พวกเราแนะนำตัวกันไปนะฮะ เดี๋ยวขอย้ำอีกรอบนะฮะ กลุ่มของพวกเรานะฮะ กลุ่มหัวจะปวด จะมา present เรื่องการสร้าง Nyquist diagram จากโปรแกรม MATLAB ครับผม ซึ่งได้รับมอบหมายมาจากอาจารย์ธนยศที่ให้การบ้านของพวกเรามา 2 ข้อ แล้วเราก็ไปเลือกกันมาก็คือได้ข้อ 2 และก็ข้อ 4 นั่นเองครับ เราจะเริ่มกันที่ข้อ 2 ก่อนเลยนะฮะ จากโจทย์นะฮะ จากฟังก์ชันการถ่ายโอนแบบที่กำหนดให้ จงหาความถี่มุมเฟสและการตอบสนองเชิงความถี่มีค่ากับมุม 3 มุมดังนี้ครับผม 30 45 60 แล้วก็มี transfer function ดังรูปเลยนะครับ โดยเราจะแทนสมการ transfer function ออกมานะฮะ แล้วเราก็ได้เท่ากับ 2 ส่วน s บวก 5 โดยเมื่อแทนแล้วเราจะได้ค่าจริงเท่ากับ 10 ส่วน 25 บวกกับโอเมก้ากำลัง 2 แล้วก็ค่าจินตภาพเท่ากับ j คูณลบ2โอเมก้าส่วนด้วย 25 บวกโอเมก้ากำลัง 2 นั่นเองครับ ต่อไปไปที่การหามุมเฟสนะฮะ เราจะหาได้จากสมการดังนี้เลยนะฮะ เราก็จะได้มุมเฟสออกมาเป็น arctan ลบ 0.2 โอเมก้าครับผม แล้วก็ขนาดของการตอบสนองเชิงความถี่หาได้จากสมการดังนี้ครับ และค่าของพวกมันนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็ได้เป็นเท่ากับ 2 ส่วนรูท25 บวกโอเมก้ากำลัง 2 นะครับผม ต่อไปจะเป็นการหามุมนะครับ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการหาความถี่มุมเฟสต่างๆค่ะ ซึ่งเราจะหา3มุมนะคะ ก็คือ 1 คือมุม3ลบ30 องศา 2 คือลบ45 แล้วก็ลบ60 องศาค่ะ อันดับแรกก็คือมุมลบ30 องศานะคะ หาโอเมก้าก็คือหาจาก arctan ตามสูตรเลยค่ะ แล้วก็จะได้โอเมก้าเป็น 2.885 เรเดียนต่อวินาทีค่ะ มุมที่2ลบ45 องศาจะได้โอเมก้าคือ 5 เรเดียนต่อวินาทีค่ะ มุมลบ60 องศาจะได้โอเมก้าเป็น 8.6 เรเดียนต่อวินาทีค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมุมเฟสที่โจทย์กำหนดมาให้ค่ะ แล้วก็จะเป็นโอเมก้าที่เราหาได้จาก มุมเฟสค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำการหาขนาดก็คือ m จากสูตร ก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็ มุมเฟสลบ30 องศาจะได้โอเมก้า 2.885 จะได้ขนาด 0.346 ค่ะ มุมเฟสลบ45 องศาจะได้โอเมก้า 5 แล้วก็มุมขนาด 0.283 ค่ะ แล้วก็มุมเฟสลบ60 องศาจะได้โอเมก้า 8.66 ขนาด 0.20 ค่ะ มุมเฟสลบ75 จะได้โอเมก้า 18.66 แล้วก็ขนาด 0.103 ค่ะ ส่วนมุมเฟสลบ90 ก็คือไม่สามารถระบุได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำการดูจากรูปต่อไปเลยค่ะ
ครับต่อไปนะครับเรามาดูกราฟจากการคำนวณนะครับ ซึ่งกราฟที่เราได้จากการคำนวณเนี่ย มันก็จะมีอยู่หลายขนาดนะครับ เรามายกตัวอย่างสักขนาดหนึ่งนะครับ ก็คือ อย่างอันแรกนะครับมุมเฟสนะครับลบ30 องศานะครับ มันก็จะได้ขนาดอยู่ที่ 0.348 นะครับ ซึ่งเมื่อเราลากจากจุด0นะครับ ถึงจุดที่ ขนาด 0.348 นะครับ เราก็จะได้ออกมาที่จุดนี้นะครับ พอเราพลอตทุกมุมเฟสนะครับออกมานะครับ เราก็จะได้จุดตามนี้นะครับ ซึ่ง ในแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีค่าของโอเมก้าที่เราคำนวณหาออกมานะครับ ซึ่งไอ้มุมลบ 30 องศาเนี่ย เราจะได้ขนาดออกมาเป็นขนาดตั้งแต่จุดศูนย์กลางนะครับ ถึงจุดนี้ แล้วก็มีโอเมก้าเท่ากับ 2.885 นะครับ ซึ่งกราฟของเราเนี่ยจะได้ออกมาเป็นวงกลมนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นการคำนวณจากโปรแกรม MATLAB นะครับ ซึ่ง เราจะเขียนโค้ดดังนี้นะครับ ก็คือ 1 CLC clear all แล้วก็ close all นะครับ ซึ่งจะเป็นการเคลียร์โปรแกรมทั้งหมดก่อนหน้าที่เรารันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าของตัวแปรต่างๆนะครับ หรือว่ากราฟที่เรารันไว้ก่อนหน้านะครับ ที่เราไม่ได้ปิดไว้นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่บรรทัดที่ 4 นะครับ เราจะสร้าง ตัวแปร num นะครับ เก็บค่าของ 2 นะครับ ซึ่งค่าของ 2 เนี่ยเป็นค่าของ สมการของเรานะครับ ซึ่งเป็นของตัวเศษนะครับ แล้วก็ตัวแปร then ก็จะเก็บค่าของตัวส่วนนะครับ ก็คือ 1 กับ 5 นะครับ ตามสมการนะครับ แล้วเราก็จะสร้างตัวแปร g ขึ้นมาเป็นเก็บค่าของ transfer function นะครับ ซึ่ง transfer function เนี่ยจะเก็บค่าของตัวแปร num กับตัวแปร then ไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะมาสร้างกราฟนะครับ เป็นกราฟของ Nyquist นะครับ ซึ่งเก็บค่าของตัวแปร g นะครับ ซึ่งตัวแปร g ของเราเนี่ยก็เป็น transfer function ที่เราสร้างไว้นั่นเองนะครับ ครับและนี่ก็คือกราฟจากโปรแกรม MATLAB ที่เรารันมานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นรูปทรงวงรีนะครับ ครับแล้วก็เรามาเปรียบเทียบกราฟที่ได้จากการคำนวณ หรือการพลอตมือนะครับ แล้วก็กราฟที่ได้จาก MATLAB นะครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟที่เราได้จากการคำนวณเนี่ยจะเป็นกราฟรูปทรงวงกลมนะครับ แล้วก็กราฟที่ได้จาก MATLAB เนี่ยจะเป็นกราฟรูปทรงวงรีนะครับ ซึ่ง error ที่เกิดเนี่ยอาจจะเกิดจากการคำนวณ มุมเฟสหลาย ๆ เฟสนะครับ ซึ่งหมด MATLAB ของเราเนี่ย จะแสดงมุมเฟสออกมาแค่มุมเฟสเดียวนะครับ อาจจะเป็นลบ30 องศา หรือว่าลบ45 องศาก็ได้นะครับ ครับตามนี้ครับ ต่อไปนะครับเราก็มา เริ่มที่ข้อต่อไปกันเลยนะครับ
ซึ่งในส่วนของข้อที่ 4 นะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดให้หาค่า k สูงสุดนะคะ ซึ่งโจทย์กำหนด ตัวแปรให้นะคะ แล้วก็จากนั้นสมการนี้นะคะ เราก็จะทำการ จัดรูปให้อยู่ในรูปของ 1 ส่วน 1 บวก st นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ จัดส่วนอีกทีนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็น 0.25k คูณด้วย 1 ส่วนบวก 1 บวก s คูณด้วย 1 ส่วน 1 บวก 0.5s แล้วก็คูณกับ 1 ส่วน 1 บวก 0.5s ค่ะ
ค่ะต่อมานะคะจากที่เราได้สูตร transfer function สมการ transfer function มาแล้วเนี่ย เราจะเอาสมการนี้ไปเปรียบเทียบกับตาราง 8.2 นั่นเองค่ะ คือพอเราได้ทำการเปรียบเทียบเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอามาหาขนาดแล้วก็มุมเฟสของเรา ซึ่งขนาดของเราเนี่ยหลังจากที่เราการไปเปรียบเทียบกับตารางที่ 8.2 เราจะได้ขนาดของเราออกมาเป็น 0.25k คูณกับ 1 ส่วน root 1บวกโอเมก้ากำลัง2คูณกับ 1 ส่วน root 1บวก 0.5 กำลัง2คูณกับโอเมก้ากำลัง2แล้วก็คูณกับ 1 ส่วนด้วย root 1บวก 0.5 กำลัง2แล้วก็คูณกับโอเมก้ากำลัง2ค่ะ หลังจากนี้เราก็จะเอามาหามุมเฟสค่ะ มุมเฟสของเราเนี่ยก็จะหาได้จากการเอาสูตร transfer function เนี่ยไปเปรียบเทียบกับตารางที่ 8.2 เหมือนกันค่ะ คือเราก็จะได้มุมเฟสออกมาเป็น 0 บวกกับลบ arctan คูณกับโอเมก้าแล้วก็บวกกับลบ arctan คูณกับ 0.5 โอเมก้าแล้วก็บวกกับลบ arctan คูณกับ 0.5 โอเมก้าค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอามุมเฟสที่เป็นลบ 180 องศาเนี่ยขนาดแล้วก็ความถี่ของ transfer function เราจะเอามุมเฟสแทนด้วยลบ 180 องศา เราจะได้เป็นดังนี้ค่ะ พอเราได้สูตรดังนี้ออกมาแล้วเนี่ย เราจะทำการคูณแทนตลอดทั้งสมการ พอเราคูณแทนออกไปเราย้ายข้างหาโอเมก้า เราจะได้โอเมก้าออกมาเป็น0เรเดียน per sec ค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการแทนโอเมก้าเท่ากับ 0 แล้วก็แทนขนาดเท่ากับ 1 ในสมการของผลการตอบสนองเชิงความถี่นั่นเองค่ะ ก็คือขนาดของเราสูตรขนาดของเราเราได้มาจากก่อนหน้านี้ที่เราได้หาไว้ เราทำการแทนโอเมก้าเท่ากับ 0 เข้าไป แล้วก็แทนขนาดเท่ากับ 1 เข้าไป เราจะได้ค่า k ออกมาเป็น 4 ค่ะ หลังจากที่เราหาค่า k ออกมาแล้วเนี่ย เราจะทำการแทน k เข้าไปลงในสูตรที่โจทย์กำหนดเหมือนเดิมเพื่อที่จะเอามาหาค่าขนาดค่าเฟส แล้วก็เอามาทำกราฟนั่นเองค่ะ ก็เราก็ทำการแทน 4 เข้าไปใน k เราก็จะได้ดังนี้ก็จะได้สูตร transfer function เป็น 4 ส่วนวงเล็บ s บวก 1 คูณกับวงเล็บ s บวก 2 ทั้งหมดกำลัง 2 เราต่อไปเราทำการจัดรูปแล้วก็จะได้เป็นสูตรดังนี้นั่นก็คือ 4 ส่วนด้วย s กำลัง 3 บวก 5s กำลัง 2 บวก 8s แล้วก็บวก 4 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราทำการแทน s ด้วย j omega ใน transfer function หรือว่าในฟังก์ชันถ่ายโอนเราก็จะได้วิธีการคำนวณดังนี้ออกมา ซึ่งเราก็ได้สูตร transfer function ออกมาเป็นส่วนจินตภาพแล้วก็ส่วนจริงนั่นเอง ซึ่งส่วนจินตภาพของเราก็จะเป็น j คูณกับ 32 โอเมก้าลบโอเมก้ากำลัง 3 ส่วนด้วยโอเมก้ากำลัง 3 ลบ 8 โอเมก้าทั้งหมดกำลัง 2 แล้วก็บวกกับ 5 โอเมก้ากำลัง 2 ลบ 4 ทั้งหมดกำลัง 2 แล้วก็บวกกับส่วนจริงก็คือ 20 โอเมก้ากำลัง 2 บวกลบ 16 ส่วนด้วยโอเมก้ากำลัง 3 ลบ 8 โอเมก้าทั้งหมดกำลัง 2 แล้วก็บวกกับ 5 โอเมก้ากำลัง 2 ลบ 4 ทั้งหมดกำลัง 2 นั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้สูตร transfer function หรือฟังก์ชันถ่ายโอนของเราออกมาแล้ว เราก็จะเอามาหาขนาดของการตอบสนองเชิงความถี่ค่ะซึ่งขนาดของการตอบสนองเชิงความถี่ของเราจะหาได้ดังนี้ค่ะ แล้วสูตรของขนาดของเราก็จะได้เป็น root 1024 โอเมก้ากำลัง2ลบโอเมก้ากำลัง6บวก400โอเมก้ากำลัง4ลบ256ส่วนด้วยโอเมก้ากำลัง6ลบ64โอเมก้ากำลัง2บวก25โอเมก้ากำลัง4ลบ16ทั้งหมดกำลัง2ค่ะ หลังจากที่เราหาขนาดเสร็จแล้วเราก็จะทำการหามุมเฟสของการตอบสนองเชิงความถี่นะคะ ก็จะหาได้จากสูตร arctan คูณกับส่วนจินตภาพส่วนด้วยส่วนจริงนั่นเองค่ะ ก็คือเราหาได้เราก็จะได้สูตรมุมเฟสเป็น arctan คูณ32โอเมก้าลบโอเมก้ากำลัง3ส่วนด้วย20โอเมก้ากำลัง2ลบ16นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาจากที่เราได้สูตรขนาดแล้วก็สูตรมุมเฟสออกมาเสร็จแล้ว เราทำการแทนโอเมก้าตั้งแต่0ถึง infinity เลยค่ะ ก็คือจากที่เราแทนโอเมก้าตั้งแต่0ถึง infinity เราก็จะได้ขนาดแล้วก็มุมเฟสดังตารางนี้ออกมาที่เราได้คิดนั่นเองที่เราได้คิดออกมานั่นเองค่ะ คือหลังจากที่เราได้ขนาดได้ค่าต่างๆออกมาแล้วเราทำการเอาค่าต่างๆเนี้ยไปพลอตกราฟค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกราฟที่เราพลอตได้จากตารางก่อนหน้านี้ ก็กราฟที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ตัวอย่าง เช่นโอเมก้าเท่ากับ0ก็จะมีค่าขนาดเท่ากับ1และมุมเฟสเท่ากับ0นะคะ ก็คือณส่วนนี้จะเป็นขนาดค่ะ แล้วก็ณส่วนนี้ของเราจะเป็นมุมเฟสค่ะ ก็คือขนาดของเราในตารางเนี่ยเป็น1ใช่ไหมคะเราก็ทำการ mark จุดตรงนี้ไว้ก่อนว่าคือ1อันนี้คือขนาดของเรา แล้วก็ต่อมามุมเฟสของเราคือ0ใช่ไหมคะคือ0อันนี้คือ0ของเรา เราทำการลากจากจุดมุมเฟสของเราเนี่ยลากออกมาให้ได้ขนาด1ให้ได้ขนาด1ที่เราคิดมาได้ก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะได้จุดตัดตรงนี้ ดังนั้นจุดตรงนี้ของเราที่เราได้มาจะเป็นโอเมก้าเท่ากับ0ออกมานั่นเองค่ะ ก็คือเราก็จะทำการคำนวณพอจุดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้กราฟออกมาได้ดังรูปนี้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น
จะเป็นการคำนวณจากโปรแกรม MATLAB นะคะ ซึ่งในข้อก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะได้โค้ดนี้ออกมานะคะ ซึ่งในส่วนของข้อที่เรากำลังจะหานะคะ ซึ่งค่า k เราหาได้เท่ากับ 4 นะคะ แล้วก็เราก็จะแทนนำเท่ากับ 4 แล้วก็ในส่วนของตัวส่วนนะคะ เราก็จะทำการจัดรูปแล้วได้ค่านี้ออกมานะคะ แล้วก็จะแทนค่า den เท่ากับ 1 5 8 4 นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็ทำการ คำนวณกราฟออกมาค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นกราฟที่เราได้จากโปรแกรม MATLAB นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบกราฟจากการคำนวณแล้วก็จาก MATLAB นะคะ ซึ่งกราฟจากคำนวณแล้วก็ MATLAB ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน อาจจะมีข้อผิดพลาดจากการคำนวณหรือจากโปรแกรมนะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ